สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้สิมาพาพี่น้องมาเปลี่ยนสเตอร์ หน้าหลังโซ่ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ไฟ แอล อี ดี สเตอร์พระอาทิตย์ ตัวทีเบอร์แปด นี่ ตัวทีเบอร์สิบครับน็อตสเตอร์สเตอร์หน้า ต้องคลายน็อตสเตอร์หน้าครับนี่นี่เวลาพี่น้องสิ คลายน็อตตัวนี้นะครับเอามือเคาะแล้วพี่น้องนี่ เคาะมันนี่ครับปักนี่ครับ อย่าไปบิดนะครับบิดแล้วมันจะหมุนตามครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ตัวเก้านี่มันจะเป็น สี่ สอง ศูนย์ พี่น้อง ตัวที่มากับรถครับเป็น สี่ สอง ศูนย์ เราจะเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยไปเป็น สี่ สอง แปด ครับ เบื้องที่ลาสเตอร์พี่น้องเนี่ย มันสึกแล้วครับฟันบ่เท่ากันเลยเห็นปะ มันสึกมากครับฟันไม่เท่ากันเลยนี่ เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ตัวนี้ติดมากับรถเป็น สี่ สอง ศูนย์ แต่ว่าตัวใหม่นี่ ตัวใหม่เฮานี่ตัวนี้เป็น สี่ สอง แปด ครับผม นี่ครับออกมาแล้วครับนี่ สี่ สอง แปด เดี๋ยวแค่ดินออกก่อน <laughs> แค่ดินออกนิดนึง เราก็จะใส่เข้าไปครับเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป นี่ อ่ะตามด้วยตัว ล็อกสเตอร์ หน้า มันก็จะมีร่อง มีพี่น้องนี่ วิธีการใส่ครับ เอาใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุนให้มันตรง หมุนให้หูมันตรงกัน แล้วเราก็ล็อก น็อต สูบเข้าไปเลยแล้วก็หมุน นี่ ตัวนี้จะง่ายกว่าครับ โอเคเอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตอนเราใส่โซ่เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาขันให้แน่นอีกทีนึงครับ ถอด ตัวบังโซ่ออก ทั้งตัวล่างตัวบนถอดออกออกหมดครับ เอาละ มันเสียงดังมันเริ่มสึกแล้วครับ ตัวนี้มากับรถครับตัวนี้อายุ ห้าปีพี่น้องนี่ ถือว่าทนอยู่เลยครับเนาะ ทนแห้งเลย มันจะมีตัวกิฟล็อกเนาะตัวกิฟล็อก อืมเราก็บิดเลย บิดออกง่ายๆแต่คันคนบ่เคยเฮ็ดก็ จะออกยากนิดนึง <laughs> เทคนิค อ่าเอาออกโซ่ออก อ่ะเอาโซ่ออกมา ปึ๊ด เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบสี่ครับนี่ ค่ายค่ารถเลยพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเพิ่งถอดล้อครับก็ง่ายดีกันครับตัวนี้แบบนี้นี่ เทคนิคในการเคาะนี่สิครับนะ เอามือเคาะป๊อกนี่สิครับ วิธีการคลายน็อต ที่มันแน่นๆเนาะนี่ น้องเห็นบ่ อ่า นี่ครับตึงๆไว้แล้วเอามือเคาะตัวนี้ครับนี่ปึ๊กปึ๊กอ่าออกแล้วครับ หางปลา เขาต้องหมุนกลับขึ้นถอยคลายออกพี่น้องคลายออกสุดเลยครับ เวลาเราใส่สูไม้เนาะ นี่คลายออกบ้านนี้ครับนี่ สามสิบห้าฟัน เบื้องที่แล้วครับนี่ ฟันแหลมปิดเลยครับอ่าสเตอร์รถมันที่มีอยู่สองเบอร์พี่น้องเด้อ สี่สองศูนย์นั่นมันสีบางครับนี่ มันสีบางเนาะ ส่วนสี่สองแปดเนี่ยมันจะหนาครับนี่ ตัวใหม่ผมจะใส่สี่สองแปดครับ เอาก็จะใส่ลงไปวันนี้นะพี่น้อง นี่ครับ เอาน็อตใส่เข้าไป เอามาต่อพี่น้องนี่ เอ้ย ครับใส่เข้าไปพี่น้อง ปั๊บนี่ครับ ครับครับเขาต้องเลื่อนตัวนี้ ดัน ดันตัวนี้ให้มันเข้ามาสุดเลยพี่น้องนี่เริ่มพี่น้องวันนี้ โอ้ออกสองข้อครับนี่ เอาออกสองข้อพอดี ตัดเกียร์ครับ เกียร์ เกียร์ตัวนี้ออกเนาะนี่ เกียร์ตัวนี้เขาปั๊มไว้นะครับออกแล้วก็ไขควง กระแทกออกมันก็ออกครับ เรียบร้อยครับ จะออก มันก็ลงล็อกพอดีพี่น้องมันปั๊บ ตัวหัวทั้งทั้งนี้เนาะ จะต้อง ไปข้างหน้าเลยพี่น้อง มันนี่มีมันนี่มีตัวท้ายบ่พี่น้องว่า นี่ครับ เราจะเอาทางนี้ครับ ไปข้างหน้านะครับ โซ่เวลาใส่มันก็มันก็บ่หลุดครับ เวลารถแล่นมันสิบ่หลุดนะพี่น้อง อืมนี่พี่น้องเข้าแล้วครับ เข้าแล้วมันจะอยู่ท่านี้ครับผมนี่ นะครับ รถมันก็จะหมุนไปท่านี้ โซ่ไอ้คลิปล็อกมันสิบ่หลุดพี่น้องนี่ โอเคครับผม เราก็จะดึงถอยหลังมา ดึงถอยหลังมาแล้วก็ตั้งโซ่ให้มันพอดีครับ มันต้องมีระยะฟรีเลยพี่น้อง โซ่ เอาสิเบิ่งตัวนี้เป็นหลักพี่น้องนี่ ดูขีดตัวนี้ครับเป็นขีดหางปลาครับ ขีดหางปลาตรงฝั่งนี้สองขีด ฝั่งนี้ก็ต้องสองขีดเหมือนกันครับ ใส่มือเคาะพี่น้องนี่ นี่เคาะสิครับนี่ปัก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  นี่แน่นแล้วครับ ใส่บังโซ่เข้าไปพี่น้อง อืม เรียบร้อยพี่น้อง